ผ่านพ้นไปแล้วนะคะกับงานแสดงสินค้าไลฟ์สไตล์ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน BIG and Bih'14 โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งงานนี้เนืองแน่นไปด้วยคู่ค้าและผู้ประกอบการจากทั่วทุกมุมโลก โดยจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 37 ภายใต้แนวคิด ASEAN Lifestyle เพื่อแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของประเทศไทย ในการเป็นศูนย์รวมการออกแบบสินค้าไลฟ์สไตล์ที่มีความโดดเด่น ด้านคุณภาพในระดับโลก ผสมผสานวัฒนธรรมของอาเซียน ในสินค้าที่มีดีไซน์หลากหลาย โดยในปีนี้มีผู้ตอบรับเข้าร่วมงานทั้งสิ้น 1,205 รายจากทั่วโลกทั้งหมด 64 ประเทศ และมีผู้เข้าร่วมแสดงสินค้าทั้งสิ้น 1,146 คูหา จาก 418 บริษัททั้งไทยและต่างประเทศ
พึงพอใจในระดับที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ เกินความคาดหมายอ่ะเพราะว่ามีทั้งความร่วมมือจากทางฝ่าย ผู้ผลิตของเราเองนะคะ อุตสาหกรรมเราที่ team up นะคะเป็นทีมประเทศไทย ด้วยร่วมมือกันมาร่วมแสดงสินค้าที่หลากหลายคุณภาพดีคุณภาพสูงในงานนี้ แล้วก็ต่างชาตินะคะ buyers ที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาแบบตัวจริงเสียงจริงทั้งนั้น เพราะว่าเข้ามาด้วยความตั้งใจสูงที่จะมาดูสินค้ามาซื้อสินค้า
สำหรับงาน BIG and BIH ในปีนี้ นอกจากจะมีการจัดแสดงสินค้าไลฟ์สไตล์ทั้งของขวัญของชำร่วย ของใช้ของตกแต่งบ้าน ยังมีกิจกรรมพิเศษมากมาย อาทิ นิทรรศการ Asia Talent 2014 ซึ่งจัดแสดงผลงานของ 40 ดีไซเนอร์เลือดใหม่จาก 10 ประเทศอาเซียนกับ 6 ประเทศคู่เจรจาอาเซียน และส่วนการจัดแสดงผลงานของนักออกแบบของเล่นไทย ภายใต้โครงการนวัตกรรมการออกแบบของเล่น หรือ Big Toy Design Innovation 2014 ทั้งนี้ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์คือส่วนของคูหา I plus D Cafe ที่นำเสนอผลิตภัณฑ์คุณภาพ ซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในบรรยากาศคาเฟ่สุดชิค
ในงานนี้นะครับเราจะมีกิจกรรมพิเศษเยอะมากนะครับ อย่างเช่น I&D Star Cafe นี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราเรียกว่าคาเฟ่นะฮะแต่จริงๆแล้วมันเป็นส่วนนิทรรศการนะครับในการแสดงผลงานด้านนวัตกรรมใหม่ๆ ของประเทศไทยเรานะครับ โดยเราร่วมกับหลายๆ หน่วยงานด้วยกันนะครับ นอกจาก ได้ชมสินค้าที่มีนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ ก็สามารถที่จะ รับประทานกาแฟนะครับของว่างได้ด้วยนะครับ
ต้องบอกว่างานนี้เนืองแน่นไปด้วยสินค้าและกิจกรรมที่หลากหลาย ผู้เข้าร่วมชมงานคับคั่ง เรียกได้ว่าเป็นการพร้อมที่จะเป็นผู้นำในด้านอุตสาหกรรมการออกแบบสินค้าผลิตภัณฑ์ไลฟ์สไตล์ในระดับนานาชาติได้อย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งหลังจบงานนี้คาดว่าจะมีการสร้างมูลค่าในวันเจรจาธุรกิจได้รวมไม่น้อยกว่า 1,000 ล้านบาท